ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวสกินปืน XM8 นะครับเนาะที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เป็นสกินปืนที่อัปเกรดได้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นสกินปืนตัวแรกเลยนะครับของ XM8 นั่นเองนะครับน้องๆก็ตามหน้าปกเลยนะครับอย่างที่พี่จะมารีวิววันนี้นะครับเนาะแต่ก่อนจะไปดูการรีวิวนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็น FC คนใหม่อยู่แล้วหรือว่า FC คนเก่าอยู่แล้วนะครับน้องๆเข้ามาแล้วนะครับก็กลับไปกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับหรือว่าบอกพี่ด้วยนะครับน้องๆว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับน้องๆตัวละคร Alok 1ตัวแล้วก็บัตร Garena มูลค่า 200 บาทนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้บัตร Garena แล้วก็ตัวละคร Alok 1ตัวนะครับก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่แจกคนดูนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้เพชรนะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับน้องๆก็คือดูการรีวิวสกินปืน XM8 นะครับเนาะวันนี้นะครับทาง Garena Free Fire หรือว่าเกม Garena Free Fire ของเรานะครับน้องๆก็คือมีนะครับน้องๆมีกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าเกมกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับน้องๆก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับเนาะแต่เซิร์ฟเรานะครับหรือว่าเซิร์ฟหลักนะครับก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรีวิวนะครับเนาะว่าของฟรีได้อะไรบ้างแล้วก็สายเติมวันนี้นะครับได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับน้องๆก็คืออันแรกของสายฟรีนะครับน้องๆก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็น Free Fire World Series นั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็สำหรับสายฟรีล้วนๆเลยนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับเข้าไปดูนะครับเนาะวันแข่งขันนะครับน้องๆก็คือเป็นวันที่ 28 หาวันที่ 30 นะครับเนาะก็เข้าไปดูการแข่งขันนะครับน้องๆแล้วก็วันที่ 31 นะครับก็เข้ามารับของกันได้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าดูครบ 250,000 คนนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆตัวละครหลากหลายมากมายตัวละครนะครับก็ถึง 27 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็คือ 27 ตัวนะครับเราจะเลือกได้ 1 ตัวเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าดูนะครับน้องๆครบ 300,000 คนดูนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของสกินปืนถาวรนะครับเนาะส่วนสกินปืนนะครับก็ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ยังมีท่าทางด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามีท่าทางกังฟูแล้วก็ท่าทางเชียร์โปรลีกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นของ rare เลยนะครับน้องๆก็เป็น Ice Wall นั่นเองนะครับน้องๆที่แบบว่ามีให้เราเลือกกัน 3 สกินเลยนะครับเนาะก็มีทั้งสีแดงสีฟ้าแล้วก็ สีบังเกอร์นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็น ice wall บังเกอร์นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้ ice wall แน่นอนนะครับเนาะหลังจากที่พี่ดูมานะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็อยากได้ ice wall ไปใช้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่มี skin ปืนหรือว่ายังไม่มี ice wall นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาก็น่าจะเลือก 2 อันนี้นะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับน้องๆเราสามารถจองได้แล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจองนะครับก็สามารถเข้ามาจองได้แล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น skin ปืนถาวรหรือว่าท่าทางถาวรนะครับเนาะแล้วก็ ice wall นะครับก็มีกันถึง3สีนะครับให้เราเลือกเลยนะครับหรือว่าให้เราจองเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครนะครับเราก็สามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับน้องๆก็มีทางด้านของไฮยาโตะแล้วก็เคลลี่แล้วก็ โมโคอะไรต่างๆ มากมายนะครับเนาะหมอคงก็มีนะครับลิงก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีทั้งตัวละครเติมบ้างแล้วก็ตัวละครฟรีบ้างนะครับก็เลือกเอานะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายไหนหรือว่าอยากได้ตัวไหนนั่นเองนะครับเนาะก็จองได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วันแข่งขันนะครับก็เข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเพียงแต่เขาแข่งขันนะครับเข้าไปดูให้ครบตามจำนวนนะครับเนาะแล้วก็วันที่ 31 นะครับน้องๆก็คือเข้ามารับของทั้งหมดได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละคร1ตัวแล้วก็อย่างที่ น้องๆเลือกได้เลยนะครับน้องๆก็คือซอยหนึ่งเลือกได้ 1 อันเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็แจกหนักจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ชุดคาบุกินะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องๆเอากลับมาขายแล้วนะครับเนาะสำหรับชุดคาบุกินั่นเองนะครับน้องๆในนี้นะครับก็มีหลากหลายมากมายเลยนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับถ้าโอกาสมากนะครับน้องๆก็อยู่ที่ 59 เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะก็จะอยู่กับเรานะครับจนถึงวันที่ 30 นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆที่แรกของเราวันนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ก็ยังไม่ได้เติมด้วยนะครับพี่ก็กำลังจะเติมนะครับน้องๆก็คือเป็นท่าทาง Booyah ตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ให้เราเติมด้วยนะครับเนาะถ้าเติมครบ 299 นะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆท่าทางนะครับเนาะแล้วก็ได้เพชรเข้าตัวด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้นะครับก็รีบเติมเลยนะครับน้องๆจะอยู่กับเรานะครับ3วันเท่านั้นนั่นเองนะครับเนาะสำหรับท่าทางแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นท่าทาง Booyah นั่นเองนะครับน้องๆตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะไม่แพ้ท่าปักธงแน่นอนนะครับน้องๆกับท่าตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะแต่เสียดายนะครับน้องๆมันเข้ามาให้เติมแบบนี้นะครับเนาะก็แค่299เองนะครับถ้าไม่เติมก็เสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายเติมแล้วไม่เติมเอานะครับน้องๆแล้วก็สำหรับ FC ของพี่นะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อยากได้ท่าทางตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะบางทีพี่อาจจะแจกก็ได้นะครับน้องๆก็ใครที่อยากได้ท่าทางตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้เลยนะครับเนาะก็คอมเมนต์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางนะครับที่แบบว่าหลายๆคนคงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าทางแบบนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเนาะบางทีพี่แจกแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าท่าทางแบบนี้นะครับต้องมีกันทั่วเซิร์ฟนะครับน้องๆถึงจะสนุกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหลายๆคนอยากได้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือ Free Fire ของเรานะครับเนาะจะไป vs กับ Street Fighter นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็จะมีตัวละครอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเนาะพี่ขอนอกเรื่องละกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเข้ามาเซิร์ฟนอกแล้วละกันนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire นั่นเองนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับน้องๆก็เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire ของเรานะครับก็เป็นดีบรีตัวนี้นะครับเนาะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับน้องๆตัวละครใหม่ของ Free Fire นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ ice wall นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น ice wall Street Fighter นั่นเองนะครับเนาะก็ใครที่เคยเล่นเกม Street Fighter บ้างนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับน้องๆมันก็เป็นแบบว่าเกมเก่าอยู่นะครับน้องๆก็ใครที่เคยเล่นนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าใครที่เคยเล่นก็แสดงว่าไม่เด็กแล้วนะครับน้องๆก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับก็ ice wall นะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับ2 skin เลยนะครับน้องๆก็คือมี ice wall สีแดงแล้วก็มี ice wall สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโคตรสวยแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับน้องๆแล้วก็เขียนคำว่า Street Fighter หน้า ice wall ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีท่าทางแบบนี้เข้ามาเลยนะครับน้องๆก็เป็นท่าทางพลังขึ้นเต่าแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire ของเรานั่นเองนะครับเนาะก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็โคตรเท่เลยนะครับก็เตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับน้องๆก็เร็วๆนี้นะครับเนาะจบจาก Free Fire World Series นะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นตัวนี้เลยนะครับ XM8 นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็น skin ตัวแรกเลยนะครับน้องๆก็พระเอกของเราวันนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตนะครับน้องๆก็คือเป็นการอัปเกรดปืนนะครับเวล1จนถึงเวล7นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่ามีท่าทางเข้ามาเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนสถานะของปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่า damage 1นะครับน้องๆแล้วก็อัตราการยิงนะครับอยู่ที่2นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าโหดจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็สวยจัดๆเลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆวันที่มันเข้ามานั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากรู้นะครับเนาะว่าท่าทางมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆวันไหนนั่นเองนะครับเนาะแต่ skin ปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็น skin ปืน XM8 ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่โคตรหล่อเลยนะครับน้องๆวันไหนที่มันเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับ XM8 ตัวนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ามีข่าวหลุดมาแน่นอนนะครับน้องๆก็คือข่าวหลุดมาแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้ามาแน่นอนนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น XM8 ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสาย XM8 นะครับพี่บอกเลยนะครับรอได้เลยนะครับเนาะเติมเพชรรอได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับน้องๆตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบกิจกรรมตัวไหนหรือว่าอยากได้กิจกรรมตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้คลิปพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับแบบอะไรนะครับหรือว่าอยากให้พี่แจกโค้ดอะไรนะครับก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหาให้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับบัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับน้องๆก็ อย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ก่อนละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้ามาก็ให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเนาะเท่านี้พี่ก็มีกำลังใจทำ YouTube แล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าแค่กดไลค์กดแชร์คนละ1ทีละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวันเสาร์นะครับจะมีการโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับแล้วก็วันอาทิตย์รอรับของนะครับน้องๆก็อย่าลืมกิจกรรมตัวนั้นด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย